ทัวร์เขมรลง โปสเตอร์ธี่หยด สอง แห่คอมเมนต์เพียบ เป็นหนังไทยฟอร์มยักษ์ที่ได้รับกระแสตอบรับอย่างถล่มทลายสำหรับภาพยนตร์เรื่องธี่หยด จนทำให้มีการสานต่อความสยองครั้งใหม่ของเฮียยักษ์ กลับมาล่ายิงผีเดือดกว่าเดิมในภาคต่อเรื่องธี่หยด สอง โดยเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพจ Facebook ซี เอช สาม Thailand ได้มีการเผยโปสเตอร์หนังธี่หยด สอง พร้อมระบุข้อความว่า สิบจุดสิบ ปักหมุด เตรียมพบกับความสยองกว่าที่เคย พี่ยักษ์กลับมาอีกครั้ง เดือดกว่าเดิมในธี่หยด สอง สะพรึงเต็มตาพร้อมกัน สิบ ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ แฮชแท็ก ธี่หยด สอง หลังจากที่โปสเตอร์หนังธี่หยด สอง ได้เผยแพร่ออกไปยังโลกออนไลน์ งานนี้ได้เกิดมีกระแสดราม่า โดยมีชาวเน็ตกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ว่าสถานที่ในภาพคล้ายกับปราสาทตาพรหม จังหวัดเสียมราฐ สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชา จนทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ ขณะที่ชาวเน็ตไทยก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกัน บางส่วนเรียกร้องให้ทางช่องมาชี้แจงเรื่องดังกล่าว คอมเมนต์ อาทิ ด้วยนะคะไทยแลนด์ แล้วอย่าไปเช่าสถานที่ถ่ายหนังหรือโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวให้กัมพูชาอีก ไปเช่าสถานที่เมียนมา อินเดีย เวียดนาม โน่นค่ะ และโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวให้เขาแบบสวยๆ ผู้คนในชีวิตจริงก็ยังทำมาหากินระหว่างประเทศกันอยู่ โลกเสมือนจริงในออนไลน์ ทำไมทะเลาะกันจัง ที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ย ได้ตังค่าเน็ตกันบ้างไหม หนังเขาทำมาเพื่อขาย เวลาคนเสพหนังเขาก็จะมีความอยากไปดูไปเห็น คนไทยไปบ้านเธอไปเที่ยวบ้านเธอ เธอก็มีรายได้ มีกินมีใช้ตามแต่ใครจะไขว่คว้าได้ค่ะ เคป๊อปหรือจะสู้ขแมก๊อปที่แน่ๆทั้งไทยและเขมรรู้แล้วว่ามีภาคสอง ไม่ต้องเสียเวลาโปรโมทเลย ต้องเชิญมาปรับทัศนคติที่สุขุมวิท สิบเอ็ด มามุงด้วยคนค่ะคนเยอะดี ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ